ตกผลึกประเทศไทยความโหดร้ายของทุนนิยม ไม่รู้จะใช้หนี้ยังไง หันไปหันมา มีอันหนึ่งที่เรียกว่า ฌาปนกิจสงเคราะห์ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ ผมก็รู้จักกับ ครอบครัวหนึ่งครอบครัว เป็นครอบครัวที่เป็นเกษตรกร มาทั้งชีวิต เขาก็ทำนาทำสวนทำไร่ของตัวเอง ส่งลูกเรียน จบ สุดท้ายจบปริญญาตรี แล้วก็ให้เขาไปทำงานในเมือง ไปทำงานในเมือง เพื่อที่จะมีความหวังว่าชีวิตของลูกเขาจะมีอนาคตที่ดีกว่า ตัวเขาเอง ดีกว่าพ่อแม่ ก็ ผ่านไปก็มีความหวังแหละ ทุกคนก็มีความหวังทำงานทำการกันไป แต่ก่อนที่จะจบ ก่อนที่จะส่งลูกจนจบนั้นนะ ครอบครัวนี้ก็สร้างหนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะการเรียน อยากจะให้เรียกลูกเรียนดีๆ อยากให้เรียนลูกเรียนมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะ อยากจะส่งลูกไปเรียนมหาลัยดีๆในกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายมันมหาศาลเนาะ เมื่อเทียบกับตัวเขาเอง สู้ เรื่องเฉพาะเอาเรื่องทำมาหากิน พืชเกษตรพืชไร่พืชสวน ก็แทบจะมีเงินไม่พอจะ เลี้ยงดูชีวิตแล้วเนาะ แต่ค่าใช้จ่ายของลูกที่ต้องไปเรียนต่อในกรุงเทพอีก ก็แพงแสนแพง ก็เลยต้องเป็นหนี้ เริ่มต้นก็เป็นหนี้นี่แหละหนี้ธกสนี่แหละ ก็ค้ำกันไปค้ำกันมา มีที่ที่ดินสปกอะไรก็เอาไปค้ำซะหมด นะครับแล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบ แล้วก็ลูกก็ไปทำงาน ในกรุงเทพรับจ้าง เป็นพนักงานบริษัท วันดีคืนดี ลูกก็บอกว่าเงินไม่พอใช้ เพราะว่า เราก็ทราบกันดีเนาะว่าค่าแรงต่างๆมันก็น้อยเหลือเกินเมื่อเทียบกับค่ากินกินอยู่ในกรุงเทพ ค่าเดินทางค่าเช่าบ้าน ค่า กินอยู่ มันก็แพงเหลือเกิน พ่อแม่ทำไง ก็ต้องไปหยิบยืมหนี้นอกระบบ มาส่งให้ลูก เพื่อว่าเออด้วยความรักลูกนะก็อยากให้ลูกมีความมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันก็เกิดแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา หนี้นอกระบบก็มากขึ้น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  ลูกอยากจะ เริ่มมีครอบครัวอยากจะแต่งงาน เป็นหน้าเป็นตา ขายทรัพย์สินที่มีทั้งหมดเพื่อให้ลูกได้แต่งงาน ทำทุกอย่าง เพื่อมีความหวังว่าลูกของตนนั้น จะมีชีวิตที่ดีกว่าตน สุดท้ายหนี้ก็บานไปบานไปบานไปเรื่อยๆ ตัวเองก็ทำงานไม่ไหวแล้ว อายุก็หกสิบกว่าจะเจ็ดสิบอยู่แล้ว ไม่รู้จะใช้หนี้ยังไง หันไปหันมา มีอันหนึ่งที่เรียกว่า ฌาปนกิจสงเคราะห์ ที่มีหลายกอง ตัวเองก็ทำไว้หลายกองแหละ ทั้งธกสทั้งเงิน ทั้งเอาเยอะแยะไปหมด ทำไว้หลายกองเลย เจ้าหนี้ก็ทวงแล้วทวงอีก สุดท้ายไม่มีทางออกในชีวิต ก็ต้องจบชีวิตลงไป เพื่ออาศัยเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นั้น มาล้างหนี้ เพื่อให้ลูกของตัวเองไม่ต้องรับภาระหนี้สินนั้นอีกต่อไป นี่คือสภาพความเป็นจริง ในประเทศไทย คนที่จะมองว่าประเทศไทยมีแต่ความสุข ประเทศไทยมีแต่ความหวัง ประเทศไทยมีแต่แสงสว่าง คุณอาจจะต้องกลับไปหา อีกมุมมองหนึ่งนะ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น ก็ ถ้าเรายังคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปกติ ผมก็คงคิดไม่ออกว่าคำพูดที่บอกว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ประเทศไทยมีแต่ความเมตตากรุณากันนั้น มันจะเป็นความจริงได้อย่างไร ฝากไว้ให้ช่วยพิจารณานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย